DJ เต้
ถ้าเว็บแตกนะ กูทาหน้าขาวเลยถ้าเว็บแตกนะ กูทาหน้าขาวเลย ผมบอกเลยนะถ้าเวฟออกมาหรือ S1000 ออกมานะแป้งขาวๆนี่โปะหน้าอย่างตรงนี้เลยเอาเน้นๆตรงนี้ กล่องเท่าไหร่ครับกล่องเท่านี้แหละครับ S1000 กับเวฟออกแก้ผ้าหน้าขาวจบ S1000 ออก
โอ้ ของแท้ตัวนี้
โอ้โห ไม่น่าหาเรื่องเลยนะครับนะหน้าขาวแบบไม่ถอดแว่นด้วย เอานะ เอานะดูโมเมนต์นี้นะครับนี่เลย แป้งเน้นๆแป้งเน้นๆไอ้น้องแป้งเน้นๆโอ้โห กูบอกเลยแบบเน้นๆ S1000 แบบเน้นๆ พอใจยัง พอใจยัง ลืมแก้ผ้านะเอาถอดเสื้อก่อนเลยเอาถอดเสื้อก่อนเลยเดี๋ยวถอดเสื้อเหรอ ไอ้เหี้ยกูใจหายเลยใจหายแวบ อย่าใจหายแวบ อย่านะไอ้หนูอย่านะลูกอย่านะไอ้หนูยังไงลูกอย่านะ <laughs> ก็บอกเลยว่าถ้ากล่องนี้แตกก็ตูดแอคก็โผล่อะก็แค่นั้นเองนะครับนะตูดลายด้วยนะครับนะ1 2 3ก่อนปิด stream ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนด้วยนะครับนะอย่าลืมไปกด point กับแม่ค้าไปย่าแล้วโหลด RAN INTER เล่นกันเยอะ1 2 3แล้วปิด stream 1 2 3โอ้ยเชี่ยกูใจหายเลยกูเกือบนึกว่าจะเห็นตูดแอดซะแล้ว นี่เพลงนี้ต้องเข้าเลย I wonder if you know how they live in Tokyo เนี่ยตัวเพลงนี้ต้องเข้างาน
DJ เต้
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Dip, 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 Fast and Furious. Dip, dip, dip. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Dip, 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 Fast and Furious. Dip, dip, dip. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Dip, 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 Fast and Furious. Dip, dip, dip. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious.